โอเคโอเค
แต่ผมก็อยากเห็นบอดล่ำแบบสไตล์นี้อยู่ดิเพราะโทนมันได้ไหม ของพ่ออันตาหำน่ะ
อ่า
แมน
นี่เดฟบอยสีใช่พี่บอยสีใช่อยากแต่งเพลงให้ข่อย
แม่นบ่ครับ
แม่พี่ใหม่พี่หมาล่ำมันสิล่ะแต่งเสร็จแล้ว
โอ้
พี่บอยสีชัยแต่งเองเลย
เอาขึ้นเลือดแท้
ธรรมดาเด้อบอยใช้แต่งเพลงให้
แต่ผมจะแบงนะย่อมยกโป้แล้วอีดีที่นางแต่งน่ะมันมันเพราะจริง
มวน อืม พี่น้องเขากุ้มไปเขากุ้มซื้อบัตรไป เดี๋ยวนี้บอก
ให้พนิษฐ์คุณครับ อีกแยกหนึ่งครับแยกหนึ่ง
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาเพลงหนึ่งเป็นคือเพลงปล่อยไฟบ้าง เสียความรู้สึก เอาเขียวแล้ว เขาเรียกขาอะไรวันนี้มันเป็นเขียวยัง
อะไรครับ โบเกียวครับมันเดี่ยวเลยอยู่ได้ล่ะเดี่ยวเดี่ยวเลยครับมันมันมันเดี่ยวเลยเลย
จังหวะเขาบีบแต่เขาดังเขาเลย
อันนี้เขาเขากับพี่เดี่ยวอยู่นะ เอาตีพี่เดี่ยวยังบ่เดี่ยวรถขั้นหาบ้าบ่เนี่ย ค่อยๆตอดไปครับ
วันนี้ไม่ได้กินกาแฟเลยอ่ะ เขาว่าเขาว่าอะไรสดอยู่บ้านลง
หึ มันคือลงมาสั่นเมื่อกี้นี้นี่ อ่า ตัว
เอฟ ซี
<laughs> มันเบิ่ง
เอฟซี แอบถ่าย
มันเบิ่งไหลน้ำเนี่ย
เพลงใหม่รอฟังเพลงใหม่ของเต้ตระกูลต่อแต่งให้แบบเลิศมากเพลงเร็วนะ ไม่ใช่เพลงช้านะบางคนมาเอ้าคือมาหลอกพี่โจโจยังมันยังเขากับพระเจ้าเพลงเร็ว
คอยบอกเลยคอยบอกเลยว่าเพลงเนี่ยจริงๆคืออย่างนี้น้องเต้น้องบอกเลยว่าผมชอบแต่งเพลงให้คนเลยครับ
แต่ว่า อ่า
แต่ว่าเงินเต้ตระกูลตัวแต่งให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา ที่นี่ธรรมดานางบอกผมทิ้งปากกาแล้วพี่คนว่า
อืม
แต่ขั้นบอดลองนี่เฮ็ดให้อยู่คนนะเฮ็ดให้เพลงเดียวคูรูพร้อม
ใช่แล้ว มันเป็นเพลงเร็วอ่ะ
เลยแยกไป
เขา เลยไปไหนเป็นบอ
แม่นครับ แต่มวนเด้อข่อยฟังแล้วมวน
ตอนตอนตอนเรื่องแห่งมวล
เท่พร้อม ท่อนประหารทันทีเลย
มันมันเป็น เป็นลายปากกาของคำพูดของเต้เลยเวลาเวลาพูดออกมานะ
จะจะชัดเจนมากเลย เพราะเลย
เมื่อคืนเป็นตะย่านเนาะกลุ่มปิดพนะวันนี้สิเมื่อคืนได้ยังไง
มือนี่แหละให้สิเป็นตาย่านคอยบอกให้ โอ้โห
วันนี้ร้อนร้อนแน่นอน
ร้านข้าวหน้าเป็ดอยู่แยกเมื่อกี้เนี่ยฮะ
หรอ
ข้างหลังบอด
อ๋อนี่มันอันอันยกอันมุมน่ะนะ
ใช่ ขวามือใช่ อร่อยมาก
มาม่าเซโน
เหนียวไส้ไป
นี่ว่าอันนี้บาคาเฟ่นี่
แม่ครับคาเฟ่นมอยู่ที่เท่านี่แหละ
อืมยังไงเขาเกี่ยวนะมา กาแฟเกี่ยวกัน
อันนี้ก็คาเฟ่นี่ มุม
อืม
โอ้นั่นไงซ้ายอยู่ ว่าเข้าไปจอดตรงนี้ก็ได้ครับบอส แต่ระวังโน่นนี่นิดนึงบอสตรงเอียงเอียงไปทางคุณ เอียงไปฝั่งนู้น เอียงแสดงเฉียงเฉียงเฉียงไปทางคุณจังหน่อย พอฟังมันสูง
จะใช้ห้อง
พูดครับขอไม่ได้ด้วย
เอาเขาจะมาทายทำบอกมันจะมาเป็นติดรถอันนี้เขาจอดพอดีนะ
เอาหนีดีกว่าครับเอาเอาขางขางคอสนะ
อันนี้ไม่มองจากจะบอก
หมายว่าเลยนี่ครับเลื่อยเลื่อยลองนี่ไปยังน้อยหนึ่ง อ่าเขาจอดขวางทางไว้เลยอยู่เดียวนี่นี่ค้างรถทีเดียวนะครับ แค่เขา
ไลฟ์สดนะระวังระวัง ฉันมี
ถอยไปถอยไป
ฉันไลฟ์สดอยู่
ถอยไป
มันจะติดนะ รอก่อนมึงขึ้นไปตอนนี้มึงตายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ารถก่อนเลยมันร้อน
ผมว่าต้องลงแล้วนะพวกนี้ก็อยู่นี่ อีกสองสามคนอยู่นี่ ต้องได้ลงแล้วล่ะ จริงๆยางนี่
ขึ้นรถขึ้นรถเลยเดี๋ยวปิดปิดได้ก่อน
แม่ปิดประตู
พูดอะไรนะ หมุนเองดิ พ่อหมุนเองกับแม่หมุนเองดิ
ใช่ เอาว่าดิพี่บอก
ไลฟ์สด ทำไมอ่ะไม่เห็นมันเห็นแต่หน้าฉัน นี่เหรอน้องน้องๆน่ะป้า จะไลฟ์สดพี่น้องน้องๆมาศึกษาดูงานมาดูงานเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ จากไหนนี่
จากอาชีวะ
มามาที่อะไรบ่ วิทยาลัยชีวะมาศึกษาดูงานพี่น้องเพิ่นมาศึกษาดูงาน อันที่งานตัวเกี่ยวมิวสิกมาดูงานค่ายว่าเขาทำงานกันยังไง เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ใครจะขึ้นไปละวันนี้ใครจะขึ้นบ้าง <laughs> บ้านบ้านหลังนี้ของแท้นะวันโกนนะวันนี้นะ วันโกนครับวันโกน อันนี้น้องๆมาดู มาดูสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูศึกษาดูงานพี่น้องมาดูการทำงานของโตเกียวเป็นยังไงจากวิทยาลัย อาชีพ วิทยาวิทยาลัยอะไรนะลูก อาชีวศึกษาโอเค มาดู production โตเกียวเหรอ production ระดับโตเกียว <laughs> ร้อยล้าน เปลี่ยนทุกร้าน
ร้านนี้ไม่ได้ไปร้านนึง
บอกเลยว่าคุณมาดูงานโตเกียวคุณจะปวดหัวมากกว่าเดิมแล้วจะกลับไปแล้วจะโอ้ไม่มาแล้วสินะ นี่จากมหาวิทยาลัยมามาศึกษาดูงานพี่น้อง เห็นปะล่ะ
เป็นประโยชน์อยู่
นี่เป็นประโยชน์อยู่เด้อเห็นป่ะบ้าบ้าบอกกระได มีประโยชน์อยู่เด้
ป้าบาบอกนะคนมาเบิง
อืมมีประโยชน์ไปเย้าให้คนอยู่เบิ่งดู
อาจจะบอกว่าเผื่อส่งเด็กนักศึกษาฝึกงานมาได้ไหมเรา
ได้โอ้มามาเยอะเลยฮะ <laughs> มาเลยมาฝึกเลยนี่หลัง ได้ครับ
ทำกราฟิกได้ทำ ถือกล้องได้
เออจะได้ไล่พนักงานอันนี้ออกออกออก
เดินออกก่อนเพื่อนเลย
วันนี้แล้วมีพนักงานใหม่เยอะเลย ฐานผลิตส่งบุคลากรว่าส่งโตเกียวส่งออก ส่งออก <laughs> ได้ครับฝึกเอามาฝึกโลดมันก็จะเป็นงานถ่ายทำ
เรื่องของ production ด้วย
อืม
แบบ งาน
ครับ
ดีไซน์ของผู้ใหญ่ก็จะเป็นฐาน กำลังคนให้อ่า ก็คือขอให้มีที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ที่
ได้ปล่อยของ
ครับไม่ไม่ไม่ลองฝึก ในบ้านตัวเองคือ
มันอยู่ใกล้พร้อมแล้วเนาะ อืม พี่น้องน้องๆ น้องๆสิมาเบิ่งอันงานไข่บริษัทมาดูงานบริษัทเพื่อศึกษาดูงาน
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ ไม่มาอยู่คนครับเนี่ยนะ
เซตแรก
อ่ะมีมีหลายขึ้นเหรอ เอาลงหมดแล้วใช่ไหม
คอนเทนต์ผีพี่จะน่ากลัวไม่เห็นคนเยอะขนาดนี้
ยกยกห้องเรียนมาเรียนข้างนอก
พูดดีแต่นี่ไงร้านมันก็เลย
ดูได้ดูได้ แต่แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นคอนเทนต์อื่นนะแบบ เต็มที่จะจะเต็มที่ได้กว่านี้จะจะ
ปกติปกติจะมีคอนเทนต์แบบว่าการแสดงเป็นละครเป็นถ่ายทำเป็น
หมอลำบ้าง ครับก็ น้องเขาจะทำน้องเขาจะทำหนังสั้น
อ๋อ
แต่จะถ่ายในโรงของ ของอาชีวะ
เราก็มีหนังเราก็ไม่ก็เสียดายเนาะ
ก็ก็เลยบอกว่าออกไปดูได้ไหมขอเข้าไปดูผลงานได้ไหม ดูได้เลย
มัน
เดือนเรียนเลย
อ๋อ
ประมาณเดือนธันวา ก็รีบ
พอดีเลยจะได้มีนักแสดงแล้วนี่ใช่ไหมโตเกียวเยอะแยะเลย
เอาเสียงลง เสียงลงมันเกรียงโพด
ตากล้องเสริมอีก
ผมก็จะมีทั้งอ่าภาพนิ่งภาพวิดีโอ
ใครเป็นใครเป็นตากล้องบ้างใครใครใครถ่ายทำบ้าง
ใครถนัดใครถนัดเรื่องกล้องมาก
ใครใครใครย่างกล้องอ่ะ
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือเลยลูกยกมือเลยลูก ไม่ต้องอายค่ะยกเลย
เอาชอบเอาชอบอ่ะใครชอบทำใครชอบกล้อง ใครชอบแบบอะไรทางกราฟิก
ใครสายกราฟิก
ออกแบบกราฟิก
อุ้ย
คนอยู่นี่
ออกแบบโลโก้ ได้ได้หมดเลยครับ ตัวนี้ให้ดอก คือขอให้ ถ้าทางนี้มีของ เดี๋ยวเราจะออกแบบโลโก้ใหม่ให้น้องๆแบบทำงานมีรางวัลให้ประกวดโลโก้จากน้องๆอาชีพ
อืม
เราเริ่มสี่โมง เราได้เปิด
เดี๋ยวแต่เด็กหน่อย บรรยากาศครับพี่น้องตอนค่ำก็จะแบบ ยังไม่ตัวยันอะไรครับ
น้ำอบน้ำอบมาน้ำอบมาตะเพียนน้ำอบ พี่น้องซื้อบัตรจองตัวเด้อ เอฟ ซี เราอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะครับคืนนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับรอติดตาม อี พี ที่ สามสิบเอ็ดนะครับ น้องๆน้องๆเยาวชน พามาดู ระเบียงมันเป็นแต่เป็นแต่เห็มมันนะ อย่าให้ออกมาอย่าให้ออกมาเด้อ
ไอ้ว่าไปก่อน
ใครสงสัยอยากถามสอบถามเพิ่มเติมเลยไหมคะเด็กๆเอ่อเก็บภาพเบื้องหลังได้ไหมได้แต่ขอว่าให้ลงหลังหลังหลังงานเสร็จ
ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใช่
ถ่ายได้แต่มันเป็นงานสดมันเป็นงานมันเป็นงานขายบัตรเนาะ ก็ต้องให้มันจบก่อนถึงจะเผยแพร่ได้
เพราะว่าวันวันนี้กะเสร็จนะประมาณไม่เกินห้าทุ่มค่ะจะแบบหลังจากนั้น
อืม ใช่ ประมาณนี้ไปขออยากกินกับ ขอเป็น
น้ำได้
ไปกินกาแฟไปไปไปแล้วมานะ เดี๋ยวมานะไปกินกาแฟจะคำก่อน มีเงินบ่ล่ะ
นี่ พี่ห้องอึ้งอึ้งนี่
อบอบ เออชินจังไหมนี่ ไม่ใช่ โทรหาที่ไหนเนี่ยแดนเซอร์ได้ไป ขอค่าอะไรสดอยู่ พี่น้องขอร่วงอะไรสดกันพี่น้องเด้อจะเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายอย่าลืมซื้อบัตรนะครับ